พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรต้องเชียร์ฝั่งแดงฝั่งโน้นร่องน้ำเรือกระทิงแดง กระทิงแดงเพชรนาวา เรือตำรวจไล่กวดเรือ สจ. ต่างคนต่างพาย ต่างคนต่างบน ต่างคนต่างบี้ ระยะทางมันไกลก็ใส่กันยาวๆ ระยะทางมันไกลก็ใส่กันยาวๆ สองลำก็บอกได้เลยว่า 110 คนไล่บี้กันมา ไล่บี้กันมา ดูที่ว่าพันแสงจะหนีแบบสบายใจไทยแลนด์หรือไม่
จะหนีแบบสบายใจไทยแลนด์หรือว่าจะอึดจะอัด จะอัดจะอึด ดูสิว่าดูตามสายตาแต่ชั่วโมงนี้ พันแสงบอกว่าหายใจโล่งท้องครับ เพราะว่าเริ่มจะเหลื่อมล้ำมา เริ่มเกาะกลุ่ม เริ่มเกาะกลุ่ม เห็นสถานการณ์ได้มาในร่องน้ำแดง ส่วนร่องน้ำเงินกระทิงแดงผู้กองสว่างวัฒนะ
พันแสงเก่งนะ
ขนมหม้อแกง
เราดูผังในไผ่แดงนะ
อันตรายด้วยกันทั้งคู่ อันตรายด้วยกันทั้งคู่
จากละลายพันแสง พันแสงเก่ง
เริ่มจะหนีแล้ว ดูสิว่ากระทิงแดงเพชรนาวาเพชรบุรีจะตามทัน
แน่ แน่ พันแสงน่ะ ฝั่งโน้นน่ะ นำเยอะเลยน่ะ
ไม่ทัน แต่ว่าดูบรรยากาศสายตาขณะนี้ในนามของพันแสง
เออ พันแสงนำเยอะเลยอะ
ระยะทาง 200 เมตรสุดท้ายพันแสงจะหนีชนิดว่ากระจุย
ไผ่แดงอีก
เผลอๆ พันแสงหนีอยู่
เอ้า แซง แซง ตรงนี้แหละ แซง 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 ตรงนี้แซง แซง แซง
ได้หรือไม่ได้
เร็ว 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 เร็ว
สู้กันมาแล้วครับ ดูกันมา
เออ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์อยู่
เพชรนาวากดไปภายใน เป็นมา กดไปภายใน เป็นมา ทันไม่ทัน กระทิงแดง
ทันไหม ทันไหม
กระทิงจะแซง กระทิงจะแซง
เออ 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 มัน ได้ไหม ไม่ทัน
แดง แดง
แดงนะ แดงอย่างนะ
หน่อยเดียวนะ เฉียดฉิวนะ
ครับ กรรมการยกธงแดง พันแสง
พันแสง
พันแสงชนะครับในเที่ยวนี้